สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ชั่วโมงเรียนภาษาไทยกับคุณครูปูเปี้ยว นางสาวพิมพ์ชนกประกอบดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูปูเปี้ยวเนี่ยมีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากนักเรียน จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปดูกันเลยจ้า และเรื่องที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะคะ คือเรื่องของการอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูในสไลด์ถัดไปเลยนะคะ การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้วนะคะ ก็จะหมายถึงการอ่านข้อเขียนที่นำคำมาเรียงกัน เป็นข้อความหรือเป็นเรื่องราวโดยที่ผู้อ่านเนี่ยเปล่งเสียงออกมาชัดๆ โดยจะมีรูปแบบต่างๆ เช่น พรรณนา อธิบาย คำสั่ง ข้อแนะนำ และอีกหลายๆ อย่างด้วยกันเลยนะคะ ในขณะอ่านนั้นเนี่ยจะมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกันออกไป ตัวอย่างเช่น การอ่านเพื่อถ่ายทอดความรู้ การอ่านเพื่อความบันเทิง และความพึงพอใจ ในการอ่านแต่ละครั้งนั้น จะมีจุดมุ่งหมายหลายประการร่วมกัน หรือจะมีจุดมุ่งหมายเฉพาะก็ได้ เช่น การอ่านประกาศ การอ่านรายงาน การอ่านแถลงการณ์ต่างๆนะคะ และถัดไปนะคะ สิ่งที่ครูจะพูดถึงนะคะ ก็คือแนวทางการอ่านออกเสียงเบื้องต้น จะมีอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ หนึ่งเลยนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านให้ถูกต้องตามอักขระวิธีไทย และภาษาที่ยืมมาจากภาษาอื่นๆ เพราะการอ่านให้ถูกต้องนั้นนะคะ จะเกี่ยวในเรื่องของการสื่อสาร ถ้าเราอ่านถูกเราก็จะสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เช่น การอ่านคำควบกล้ำ การอ่านคำที่มีรอเรือ ลอลิง การอ่านคำภาษาบาลี สันสกฤต เขมร และภาษาอื่นๆอีกนะคะ โดยอาศัยหลักการอ่านจากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานค่ะ หรือจะเป็นการอ่านตามความนิยมของคำนั้นๆนะคะ ดังนั้นกล่าวง่ายๆคือ นักเรียนจะต้องอ่านให้ถูกต้องนะคะ และข้อที่ 2 ค่ะ ผู้อ่านเนี่ยจะต้องมีสมาธิและมีความมั่นใจในการอ่าน ไม่อ่านผิด ไม่อ่านตก และไม่อ่านเติมนะคะนักเรียน 3 ข้อนี้สำคัญมากๆเลย พยายามไม่อ่านตก ไม่อ่านผิด และอย่าอ่านแบบเติมคำเพิ่มเติมเข้ามานะคะ โดยเฉพาะเวลาที่นักเรียนอ่านหนังสือเนี่ยนะคะ จะต้องควบคุมสายตาให้ไล่ไปตามตัวอักษรทุกตัวเลย ในแต่ละบรรทัด การอ่านหนังสือแบบวิธีไทยของเราคืออ่านจากซ้ายไปขวา ด้วยความรวดเร็วและว่องไว แต่ในความรวดเร็วว่องไวนั้น เราอย่าลืมความรอบคอบนะคะ ต้องรอบคอบและแม่นยำเพราะกันการอ่านผิด เพราะเมื่อหากเราอ่านผิดแล้ว เราก็จะเข้าใจผิดๆด้วย ดังนั้นนักเรียนทุกคนก็ต้องอ่านให้ถูกด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ 3 นักเรียนควรอ่านให้เป็นเสียงพูด ไม่ควรอ่านให้เป็นเสียงทื่อๆหรือเสียงโทนเดียว เช่น ในเช้าวันหนึ่ง เด็กชายสมชายกำลังอาบน้ำแต่งตัวเพื่อเตรียมตัวไปโรงเรียน ตืดๆไป แบบนี้คือเป็นการอ่านแบบเสียงโทนเดียว มันจะทำให้ผู้ฟังเราเนี่ยไม่เกิดความน่าสนใจ เกิดความน่าเบื่อ จึงทำให้เรื่องราวที่เรากำลังจะอ่านหรือว่าพูดให้คนอื่นฟังเนี่ยไม่น่าฟังได้นะคะ ดังนั้นการอ่านเนี่ยเราจะต้องมีการเน้นเสียงหนัก เสียงเบา เสียงสูง เสียงต่ำ ตามลักษณะของการพูดเลย ทั้งนี้นะคะให้ใช้เนื้อหาสาระของบทอ่านที่เราอ่านนั้นเนี่ยเป็นหลัก รวมทั้งควรพิจารณาเนื้อความว่าเป็นไปในทิศทางใด เช่น เนื้อความนั้นตกใจไหม ตื่นเต้น โกรธ ผิดหวัง หรือว่าตามอารมณ์ของตัวละครที่เรากำลังอ่านอยู่นะคะ ควรใช้น้ำเสียงให้เหมาะสมตามลักษณะอารมณ์ของเนื้อหาในเรื่องนั้นๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ผู้อ่านเนี่ยจะต้องอ่านให้เสียงดังพอสมควร ซึ่งถ้านักเรียนอ่านเสียงเบาเป็นยังไงคะ เกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ ผู้ฟังนั้นน่ะจะไม่ฟังเรา เพราะเมื่ออ่านออกเสียงเบาแล้ว 1 เลยไม่น่าฟัง 2 ไม่น่าสนใจ โอ๊ยคนนั้นเขาพูดอะไร โอ๊ยคนนั้นเขาอ่านอะไร ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะอ่านหนังสือนั้น หรืออ่านอะไรก็ตามแต่ อ่านให้ออกเสียงดังพอสมควร ทั้งนี้ก็ต้องไม่ตะโกนนะคะ ถ้าตะโกนโวกเวกโวยวายน่าฟังไหมคะนักเรียน ต้องไม่น่าฟังแน่ๆเลยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ดังนั้นการที่เราจะอ่านเนี่ยต้องอ่านให้ออกเสียงดังพอสมควร พอเหมาะพอควรที่จะทำให้ผู้ฟังนั้นสนใจที่จะฟังเรานะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ เมื่ออ่านจบย่อหน้า นักเรียนควรที่จะผ่อนลมหายใจ และเมื่อขึ้นย่อหน้าใหม่ ควรเน้นเสียงนะคะ การทอดเสียงให้ช้าลงกว่าปกติเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจของผู้ฟัง เพราะการทอดเสียงเสียงหนักเสียงเบาที่กล่าวไปแล้วนะคะ จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความสนใจที่จะฟังเรื่องของเรามากขึ้นนั่นเองนะคะ จากนั้นเราจึงใช้เสียงปกตินะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 นักเรียนควรที่จะต้องอ่านให้ถูกจังหวะวรรคตอน โดยจะต้องอ่านให้จบคำและต้องได้ใจความนะคะ ถ้าเป็นคำยาวหรือคำหลายพยางค์นักเรียนไม่ควรที่จะหยุดกลางคำหรือตัดประโยคจนทำให้เสียความได้ เพราะการตัดคำเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความหมายที่เปลี่ยนแปลงไปได้นะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะอ่านเนี่ยนะคะ จะต้องอ่านให้ถูกจังหวะวรรคตอน ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 7 นะคะสำหรับข้อที่ 7 นี้จะเป็นในเรื่องของการเน้นคำสำคัญ และคำที่ต้องการให้เกิดจินตภาพ จินตภาพคืออะไร จินตภาพคือสิ่งที่ทำให้เราสามารถนึกภาพตามได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ ให้เกิดจินตภาพตามที่เราต้องการเลย โดยการเน้นเนี่ยควรเน้นเฉพาะคำไม่ใช่เน้นทั้งวรรคทั้งประโยคเลยนะคะ นักเรียน ตัวอย่างที่ครูยกมาให้ดูก็คือเช่น แม่คือผู้ให้กำเนิดและผู้มีพระคุณต่อเรา ครูเน้นที่คำว่าแม่นะคะ เน้นคำเดียวคำสำคัญคำเดียวของประโยคของเราเลยนะคะ ต่อไปเลยคือข้อที่ 8 นะคะ เมื่ออ่านคำที่มีเครื่องหมายวรรคตอนกำกับ ควรอ่านให้ถูกต้องตามหลักภาษานะคะ ดังนั้นเมื่อมีเครื่องหมายวรรคตอนกำกับนะคะ จะมีหลักเกณฑ์ในการอ่านที่ชัดเจนอยู่แล้ว ดังนั้นนักเรียนทุกคนเนี่ยก็จะต้องอ่านให้ถูกต้องตามหลักภาษานะคะ เช่นคำที่ใช้อักษรย่อจะต้องอ่านให้เต็มคำเลยนะคะ ซึ่งคำนี้นักเรียนจะเจอในชีวิตประจำวันเยอะมาก บ่อยมาก ยิ่งในเวลาที่เรามาโรงเรียนนะคะ จะเจอที่หน้ากระดานเลย คือพจุดสจุด นักเรียนจะต้องอ่านว่า พุทธศักราช ใช่แล้วค่ะ จะต้องอ่านให้เต็ม พุทธศักราช 2564 พุทธศักราช 2565 แบบนี้นะคะ และต่อไปนะคะผบจุดทบจุด นักเรียนจะต้องอ่านว่า ผู้บัญชาการทหารบก คำต่อไปนะคะ จะมีคำว่าทุกวันต่อด้วยไม้ยมก อ่านยังไงคะ ทุกวันวันใช่หรือเปล่า ยังไม่ใช่นะคะ ที่อ่านให้ถูกต้องเลย คือต้องอ่านว่าทุกวันทุกวันนะคะคำต่อไปที่เป็นคำราชาศัพท์นะคะ คือคำว่าโปรดเกล้าและต่อด้วยปยาน จะต้องอ่านว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ โดยในที่นี้เนี่ยคุณครูจะมีทริคเล็กๆเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาช่วยในการฝึกอ่านของนักเรียนนะคะ โดยจะมีการใส่เครื่องหมายต่างๆ ให้เราเนี่ยได้ฝึกอ่านกัน เครื่องหมายแรกนะคะ ใส่ ครั้งเดียวจะเป็นการอ่านเพื่อเว้นวรรคเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ต่อไปในรูปแบบที่ 2 คือขีด2ครั้งเมื่ออ่านข้อความหลักจบนะคะ ต่อไปเลยขีดยาวเพื่อเป็นการเน้นเสียงหนักหรือเน้นคำสำคัญนั่นเองนะคะ และสุดท้ายจุดจุดจุดนี้เป็นสัญลักษณ์ให้ฝึกอ่านในส่วนของการทอดเสียงนะคะ นักเรียนค่ะเราก็ได้เรียนแนวทางการอ่านมาพอเข้าใจแล้วนะคะต่อไปนักเรียนลองไปฝึกอ่านกันเลยจ้า ก่อนอ่านกดหยุดกันก่อนนะคะนักเรียนถ้ากดหยุดแล้วอ่านกันได้เลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะครูปูเปี้ยวก็มีเนื้อหาสาระมาฝากนักเรียนเพียงเท่านี้ค่ะติดตามกันตอนต่อไปนะคะว่าครูจะเอาเนื้อหาสาระในเรื่องอะไรมาแบ่งปันให้กับทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ